สวัสดีครับ สวัสดีนักสู้ตัวจริงบอลเช้าบอลตามควายนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับ ใครกลุ้มกับบอลรอบดึกมาสู้กันต่อตี 4ตี 5นะครับ วันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิม 3 คู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าคู่แรกเนี่ยไปที่บราซิลเซเรเอก่อนเลยนะครับตี 4:30เกมระหว่างฟลาเมงโกกับอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าชื่อชั้นทีมใหญ่ๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าใครจะไปเชื่อว่าฟอร์มนอกบ้านอินเตอร์นาซิอองนาลอย่างบู่นะครับ 5 เกมหลังสุดนอกบ้าน มีชนะขับโบลิวานัดเดียวที่เหลือคือเสมอ 1 และแพ้ 3 นะครับ แพ้ทั้งโบตาโฟโกจ่าฝูง มีแพ้ริเวอร์เพลทในบอลถ้วยก็แพ้ฟลูมิเนนเซ่ ส่วนฟลาเมงโกเนี่ยถึงแม้ช่วงหลังอาจจะฟอร์มไม่ได้ลื่นมาก แต่ก็ยังมีนัดที่ชนะทีมใหญ่ด้วยกันอย่างเกรมิโอ 1-0 แล้วก็มีชนะพาราเนนเซ่ 2-1 เพราะนั้นฟลาเมงโกเนี่ยเป็นจอมเฉือนนะครับ แล้วก็ช่วงหลังใน head to head ในการเจออินเตอร์นาซิอองนาลก็ดีกว่า วันนี้ฟลาเมงโก้เนี่ยจัดชุดใหญ่ลงนะครับนำโดยกาเบรียลบาโบซ่านะครับ แล้วก็นักเตะอย่างทางด้านแกสั้น แล้วก็เอริกพูก้านะครับ เพราะนั้นผมว่าวันนี้ฟลาเมงโก้ชนะได้คู่นี้เชียร์ฟลาเมงโก้ได้เลยนะครับ เตะตี 4:30นะครับ ส่วนคู่2เนี่ยไปดูที่ฟุตบอลโคปาเดลาลีกาของอาร์เจนตินานะครับ เตะตี 5เกมระหว่างไตยาเลสคอร์โดบาเจอฮูรากันนะครับ บอกวิธีการแข่งขันของรายการนี้ก่อนนะครับ เป็นบอลถ้วยนะ แล้วก็ เอา4อันดับแรกเข้ารอบต่อไปจากทั้งหมด 14 ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกทีมก็ต้องเน้นนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมนัดที่ 2 ของไตยาเลสละ เพราะว่าเกมแรกก็ชนะกิมนาเซียมา 3-0 ส่วนฮูรากันเกมแรกก็ชนะ แต่ว่าชนะบานฟิลทีมโซนล่างชนะไป 2-0 นะครับ วันนี้ทีมที่ชนะด้วยกันมาเจอกันเอง น่าจะเป็นเกมที่สนุก แต่ผมเชื่อว่าไตยาเลสเป็นทีมที่เล่นในบ้านโหดนะครับ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ไหลพ่ายนะครับ เจอกับฮูรากันที่ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 ก็ยังมีสะดุดให้เห็น เพราะนั้นคู่นี้นะผมว่าไตยาเลสในบ้านถ้าจัดผู้เล่นชุดใหญ่ไม่น่ามีปัญหาชนะได้และมีลุ้นชนะขาดด้วยคู่นี้เชียร์ไตยาเลสกอร์โดบานะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับกลับไปดูที่ฟุตบอลทางด้านบราซิลเซเรเออีกรอบนะครับ แต่เป็นเวลา 7 โมงเช้าเกมระหว่างโครินเทียนกับทางด้านโกยัสนะครับโครินเทียนเนี่ยอย่างที่บอกในบ้านเชียร์ได้นอกบ้านตรงข้ามได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเล่นในบ้าน แล้วก็อันดับเนี่ยถือว่าอยู่อันดับ 13 ถึงแม้จะใกล้เคียงกับโกยัสแต่ว่าโกยัสต้องบอกว่าฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขคือโครินเทียนต้องชนะ ผมเชื่อว่ายังเชียร์ได้นะครับ เพราะว่าโครินเทียนในบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะรวดนะครับ ชนะเอสตูเดนเตสกับนีเวลในบอลถ้วย แล้วก็ในลีกเนี่ยชนะคอริติบ้า 3-1 ชนะวัสโก 3-1 แล้วก็ชนะซาเปาโล 2-1 ใครชอบบอลสกอร์สูงยิงเยอะพร้อมได้พร้อมโดน น่าเชียร์โครินเทียนนะครับ เพราะว่า 3 เกมหลังสุดในบ้านในเกมลีกเนี่ย ยิงไปถึง 4 นัดเกือบ 4 ประตูเกือบทุกนัดนะครับ ยิงได้ 2-3 ลูกแล้วก็มีเสีย 1 ลูกเกือบทุกนัด เพราะนั้นคู่นี้ใครชอบยิงเยอะน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับ ส่วนโกยาสฟอร์มนอกบ้านก็ยังไม่ค่อยดีมีนัดแพ้ซานโตส 4-3 เพราะนั้นบอลเป็นทรงยิงสูงทั้งคู่มาเจอกันคู่นี้น่าเชียร์ยิงเยอะ แต่ถ้าให้เลือกตามเงื่อนไขเชียร์ไปที่โคลินเทียนนะครับ เพราะนั้น 3 คู่เนี่ยบอลช่วงเช้าวันนี้ ชอบไปที่ฟลาเมงโก้นะครับจับโครินเทียนในบอลบราซิลนะครับแล้วก็บอลถ้วยอาร์เจนตินาชอบไตอาเลสนะครับฝากไว้ 3 ทีมและย้ำอีกทีนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ